ในยุคที่วงการบันเทิงไทยเต็มไปด้วยการแข่งขันทั้งเรื่องเรตติ้งและความนิยมเหล่านางเอกตัวท็อปต้องอัปเกรดฝีมือ เพื่อยืนหนึ่งในใจแฟนๆวันนี้ เราจะพามาส่องหกนางเอกค่าตัวแรงที่ไม่ได้มีดีแค่ความสวย แต่ฝีมือและอิทธิพลก็คว้ามงไม่แพ้กัน อันดับหนึ่ง อ้ำ พัชราภา ค่าตัวการแสดง สองแสน บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณา สิบห้า ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์ สามแสน บาทต่อครั้ง อันดับสอง ชมพู่ อารยา ค่าตัวการแสดง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณา สิบ ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อครั้ง อันดับสาม ยาย่า อุรัสยา ค่าตัวการแสดง แปดหมื่นห้าพัน บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณา สิบ ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อครั้ง อันดับสี่ เบลล่า รานี ค่าตัวการแสดง แปดหมื่นห้าพัน บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณา เก้า ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์ สองแสน บาทต่อครั้ง อันดับห้า ใหม่ ดาวิกา ค่าตัวการแสดง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณา แปด ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์ สองแสน บาทต่อครั้ง อันดับหก ใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ค่าตัวการแสดง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณา แปด ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อครั้ง